มื้อนี้มา อำเภอเอราวัณ วัดป่าภูเสือก ภูเสียกนะบ้านเฮาว่าภูเสียก
เรียนเชิญเจริญพรยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อญาติโยม
ภูเสียกวัดป่าภูเสือกอยู่ อยู่โตน อยู่ข้างๆเอราวัณน่ะไป
ข้าทุกคน เชิญรับประทานข้าวปลาอาหารอยู่ที่โต๊ะ
อยู่ใกล้ๆเมือง โตอำเภอเอราวัณ
เนาะ มันนี้
จังหวัดเลย
จัดเอา
เป็นวัดครูบาอาจารย์
ตามอัธยาศัย
ครูบาอาจารย์เพิ่นมา
บุฟเฟ่เลยเนาะ
ตั้งวัดอยู่นี่เพิ่นก็เลย
มีถาดไว้ให้นะเชิญนั่ง
ได้มรณภาพ
มาเนาะ
มรณภาพ
ในการกับทางลงขั้วเข้ากัน
นี่หม้องเพิ่น
หรือว่าผู้ที่มาลงทะเบียนแบบที่ทาง
เผาศพ
มาลอง
ครูบาอาจารย์บัดนี้มันเกิดเป็น
มาแจ้งมาลงมาเชียงมาลงเนาะหลังจากเข้าเกียร์ที่เกียร์ทางหมองพักหมองเศร้าเรียบร้อย
วันบูรพาจารย์ วันบูรพาจารย์ก็ได้เป็นจัดงานปฏิบัติธรรมใส่กับ
เฮาก็ลงสู่กันไปเรื่อยๆเนาะในช่วงนี้
มื้อนี้
เมื่อแรกเขาก็ต้องไปย้อนไปย้อนกัน
วันที่ยี่สิบเจ็ด
เนาะหลังจากเข้าดูแลไล่ทีไล่ล่างหาหมองพักหมองเศร้า
ตรงนี้เลย
ขันพุทธากับพักผ่อนตามอัธยาศัยไปเรื่อยๆเนาะมันนี้ก็ถือว่าเป็นเมื่อเปิดงาน อย่างเป็นทางการเนาะ ปกติในซ่องจะเป็นยี่สิบสี่ฮอดยี่สิบเจ็ดแต่ว่าหลวงปู่เป็นว่างให้เมื่อนี้นะก็เลย ได้ เพิ่มเข้าเนาะ
งานปฏิบัติธรรม
เพิ่มบารมีเข้าไป
ญาติโยมกำลังมาหลายแล้ว
เริ่มตั้งแต่ยี่สิบสาม จนไปฮอดเข้าประมาณยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด
ในงานปฏิบัติปฏิบัติธรรมเนาะญาติโยมของเฮา
บรรยากาศวัดวาอาราม
ทักทายป่าใจอย่างคือธรรมชาติเนาะ
เยี่ยมเลย
เป็นมาเป็นไป
แม่น
เฮากำหนดบ่ได้เนาะอันนี้ก็คือความเสื่อมของเขา ญาติโยมศรัทธาเฮาก็ถือว่ายังมีหม้องพักหม้องเซาอยู่ดอกนั่นก็คือในอดีตใส่ล้านถ้ำแบบนี้กลางห่มไม้ใบหญ้า
เห็นพระเพิ่นย่างบ่นี่อาจารย์
เนาะแต่ก่อนอยู่เลาะอบตคนเด้เนาะเออหม่องล้านถ้ำเฮา
เห็นพระเพิ่นย่างหั่นซั่นดอก
วันนี้ก็เปลี่ยนแปลงนี่ศาลาสองชั้น
ฮะ บ่พุ่นกุฏิ
นั่งกันสบา
กุฏิรองรับ
ยบ่ฮ้อนบ่เอาปานใด
ไปย่างไปกุฏิรองรับเพิ่น
อืมทางใจใจ เขาคือว่าเนาะเฮ็ดแบบในการคือผู้ใดการ
เออ
อืมต่างๆที่มันเปลี่ยนไป
เราไปสูบยางสูบยาบ่ได้เดะ
เนาะจังว่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้
เราต้องไปนั่งสูบ ในใน
นะก็ขอโมทนากับญาติโยมที่ได้นำเข้ามาแล้วมาฮอด
เดี๋ยว ญาติโยมเขาเจ้าว่า
นะเป็นไป ผู้บาเข้ามาบ้านเข้ามาห้างเนาะ ขอกราบนมัสการ
แม่นหม้องนี้ล่ะหม้องหม้องอั่นแม่ออกเพิ่นพัก
เด้อผู้องค์เด้อเพราะว่า
พักกด
ทางเบาใจพระว่าเข้ามาแล้วเนาะญาติโยมทาง
ซุมื้อละพัฒนาแล้วครับ
อือ
เต้นไผเต้นมัน
แม่น
แม่ยก
ไปขี่รถ
อืม
แม่เคยผ่านเคยคู่มาเนาะ เคยเป็นพนักงานก็ได้เนาะเป็นแม่ที่ แต่ว่าเราก็ขายของอยู่ช่วงนึง มากนะครับ แม่ไปว่าท่านไหนเนาะ อาการมานี่ก็บ่ค่อยดีใจเยอะมาก อีกหน่อยที่นึง นะอันนี้ก็คือว่า
กุฏิหลวงกุฏิหลวงปู่
เพื่อความ เดินทางมาหอดมาถึงก็คือว่าได้มาเป็นสถานที่มาเที่ยวสถานที่
ภูเขา
ความเหมาะสมเนาะ สำหรับข้อมูลของเราก็จะเข้าใจในการ อธิษฐาน
หืม
ของที่ที่
เรื่องเทิงมัน
เดินทางมาถึง
อาจารย์อยู่ฮอดแมลงเนาะหลวงปู่
ทาง
ครับ
สิเทศอยู่ครับ
การทางสติภาพของเราและ
ครับผม ผู้เพิ่น
ฉันปนะไปครับเขามีปนะอยู่ตรงนี้เลย
เรียบร้อยแล้วครับผม
หากราบเรียนเชิญเจริญพรยินดีต้อนรับญาติโยมของเฮา อยู่มาใหม่เนาะ อันนี้ก็คือโรงครัวของอำนวยการก็อยู่หม้องเดียวกันญาติโยมศรัทธาของเฮาที่มาแล้วนะอยากเข้าอยากน้ำก็
ว่าสิไปน้ำอยู่เมื่อนั้นไม่ได้ไปน้ำที่
เรียนเชิญเจริญพรไม่ถึงเวลา เวลาผู้สิมาบวชเฮาก็หาหม้องพักหม้องเซา ญาติโยมของเฮาที่เตรียมเอาไว้ให้ก็คือใต้ศาลาใหญ่นั่น
บรรยากาศในวัด จะไปร่วมถวายกุฏิหลวงปู่ หลวงปู่ทองใบ เพิ่นเฮ็ดกุฏิรองรับไว้ท่า หลวงปู่เพิ่นสิมาแสดงธรรม หลวงปู่ทองใบประภัสสโลอยู่ภูยาอู อยู่ภูยาอูอยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร แต่ตรงนี้ก็คือจังหวัดเลย มันเป็น ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาสร้างวัดอยู่นี่ เพิ่นจะมาร่วม ร่วมในส่วนหนึ่งของ พระสงฆ์ เพิ่นจะมาโปรดปลายสายธรรม แสดงธรรมให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้ ไปย่างย่างน้ำเพิ่น กุฏิรับรอง สายบุญสายญาติธรรม กุฏิรองรับหลวงปู่ทองใบ เป็นสร้างขึ้นเพื่อที่รองรับหลวงปู่ มาในงาน ปฏิบัติธรรม สร้างขึ้นเพื่อรองรับ เวลาเพิ่นมาสิเด้หลังจากนั้นก็บ่มีคนมาพักเลยนะ บ่มีคนมากล้ามาพัก รองรับครูบาอาจารย์ กุฏิครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มองนี่เพิ่นมาซื้อใหม่ ที่ดินตรงนี้
ในป่าอย่างเนาะ
เพิ่น สร้างกุฏิแล้วเพิ่น
ฟ้าฝน
สิถวายกุฏิซะก่อน
ฟ้าอากาศมันเป็นใจตลอดงาน
หลวงปู่มาเพิ่นก็สิได้มา มาพักผ่อน อันนี้ทางจงกรม
ศาลาหลังเก่าหลังมายังกับพักได้เบิดนะ
กุฏิมีทางจงกรมพร้อม
ที่เพิ่นเฮ็ดรองรับไว้ให้กับญาติกับโยมของเฮาผู้มาบวชสำหรับในปีนี้ สี่คืนห้าวัน เพิ่มเติมเข้ามาคือท่านวันที่ยี่สิบสามเนาะส่วนในใบดีกาเขาส่งข่าวไปก็คือ วันที่ เคลียร์ที่เคลียร์ทาง เคลียร์จิตเคลียร์ใจ หมดแรก บ่เคยบวชกับบวชน้ำเพิ่นเบิ่งล่ะมานั่งเบิ่งเจ้าของกูแม่นไผไผแม่นกูกูอยู่ไส บ่ได้ว่าเคยเห็น มาศึกษาเบิ่งไป โหโตเจ้าของเองเนาะ ผู้เพิ่นผ่านมา ได้ฝากให้เป็นข้อศึกษาเอาไว้ ในโอได้ประโยชน์สูงอยู่ดอกในสถานที่นี้
ครับ
แต่ละหม่องแต่ละทีก็ถือว่าได้ทำประโยชน์กัน
อัญชลีวันทา อิมินาสกาเลนะ ทา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา
เจ้าภาพถวายกุฏิ
อิมินาสกาเลนะ
สร้างกุฏิถวายหลวงปู่
ตังสังฆังอภิปูชยามานะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ
ก็อำนวยความสุขให้เพิ่น มองสบายกายมองสบายใจเพิ่นว่า ก็จะได้ฟังโอวาทความละพรนำอาจารย์กวีพจน์เพิ่นต่อมหาธีระ
พอปลูกที่กันตะกี้
ผู้ใดบังคับปลายอย่างบ่อื่นจังว่ากัน หลังจากเสร็จกิจกรรม
มันที่กันตัดออกกันต้นเรา
แรก
เออ
พาไปด้วยกันได้ปลายอย่าง
หลวงพ่อคำฟ้องว่า
บ่หลวงพ่อคำฟ้องเพิ่นปลูกกันนะขน้อย
เออ
ผู้ใดมาเห็นก็มีแต่ว่าเพิ่นปลูกที่นะ
ครับ เพิ่นก็
ตัวต้นไม้ต้นใหญ่ เพิ่นเอาลงว่าจะมีต้นหยังนะ
ภูเขา ถวายกุฏิเรียบร้อย เจ้าภาพผู้เดียวสร้างผู้เดียวฮะ กาแฟซะละ จะถวายกุฏิ เรียบร้อย